ในสัปดาห์นี้เริ่มเข้าสู่เทศกาลตรุษจีน ซึ่งปีนี้ตรงกับวันพฤหัสบดีที่ 19 กุมภาพันธ์ เป็นวันเฉลิมฉลองวันขึ้นปีใหม่ของชาวจีน และมีประเพณีไหว้เทพเจ้าไฉสิงเอี๊ยะ และสิ่งที่กำลังเป็นกระแสนิยมทำกันอย่างครึกโครม นั่นก็คือการแก้ชง ความเชื่อในเรื่องปีชงเป็นอย่างไร ปีนี้ปีไหนชงบ้าง และวิธีแก้ชงต้องทำเช่นใด ไปหาคำตอบได้กับเดอะวัง
เดี๋ยวมาฟังกันเลยนะคะ ว่าปีนี้ปีอะไรชงบ้างแล้วจะแก้ชงกันยังไงกับเดอะวังอยู่กับเราแล้ว สวัสดีค่
สวัสดีค่
สวัสดีค่ะ สวัสดี
ะ
ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ โอ้โหโอ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยฮุกเลยฮุกเลย
ค่ะ คิวแน่นคิวแน่นโอ้
มากมากมาก่อนเลยดีกว่านะคะ
อ่า ลุยเลยปีไหน
ค่ะ
ต้องบอกเลยว่าเรื่องปีชงเนี่ยเป็นเรื่องที่สะเทือนใจคนไทยมากๆ
ชงคะ
ค่ะ
ทุกๆปี พอกำลังจะสิ้นปีต้นปีปุ๊บคำนวณแล้ว เอ๊ะ ฉันชงไม่ชง
ถูก
อืม
นะ ยิ่งถ้าเกิดว่าคนที่ทำอาชีพในช่วงแบบว่าที่เป็นร้านอาหารเนี่ยจะเครียดสุดเลย ชงทั้งคืนอ่ะ
อืม
อ๋อ
พวกนี้
ร้านกาแฟอะไรอย่างนี้ป่ะอาจารย์
ใช่ชงตลอดเวลาพวกนี้คือจะปีไหนก็ชงปีไหนก็ชงไม่ชงอดตาย
โอ้โห โอ้โอ้โอ้ ถูก
นะแต่อย่างนี้ค่ะคือในปีนี้นะคะ ปีนี้เนี่ยเป็นปีพ.ศ. 2558 ตกอยู่ในปีนักษัตริย์ที่เป็นปีมะแม่
ค่ะ
มะแม่คือ
มาเอ้ย
แพ้
แพะ ขอโทษ
ไม่ต้องสงสัยว่าทำไมปัจจรีโสดไม่ต้องสงสัยนะคะคุณผู้ชมว่าทำไมปัจจรีโสด
ตกโทษค่ะ อย่าซ้ำเติม
นะปีมะแม่นะคะเป็นปีแพ้นั่นเองนะคะแล้วก็
ค่ะ
ที่สำคัญนอกจากปีมะแม่เป็นปีแพ้แต่ปีที่ชงเต็มๆเลย
ค่ะ
100% นั่นคือปีฉลูวัว
วัว
อืม
นั่นเองนะอันนี้คือชงแบบ
อ๋อ
100%
อุ้ยเหรอ
ค่ะ
เต็มๆนะ 100% นี่คือหมายความว่ามักจะเจอ พวกเหตุการณ์หรือว่าเรื่องเสียๆกับตัวเองอะซะส่วนใหญ่
อืม
แต่ไม่ต้องกลัว
อืม
เรามีเพื่อนให้
ยังไง
คนที่ชงนะคะปีฉลูหรือวัวเนี่ยไม่ต้องห่วงนะคะว่าคุณจะชงเพียงแค่ลำพังเพราะเราส่งคณะมาให้อีก3 ปี
ห้า อุ้ยตายแล้วมีปีอะไรบ้างคะ
ปีที่ต้องชงร่วมด้วยนั้นก็คือได้แก่ปีมะโรงนะคะปีจอนะคะแล้วก็เป็นปีมะ
มะ
มาลงไปแล้ว
เมีย
มา เอามา
มะแม่สิ
มะแม่อ๋อเพราะเขา
แม่
เพราะว่าเขา
ปีเขา
อ๋อ
ชงตัวเขา
พอดี
ปี
เอง
อ๋อชงตัวเองด้วยเหรอมีอย่างนี้ด้วยเหรอคะ
อ๋อ
ใช่ชงตัวเอง
โอ้โอ้
มาลงนี่งูใหญ่งูใหญ่ปีหมา
แต่ ถูกต้อง
จอหมา
แล้วก็ปีแพ้
ถูกต้อง
ฉลูวัว
ใช่แล้วรู้ไหมว่าผลที่มันจะเกิดเป็นผลข้างเคียงคืออะไร
คืออะไรคะอาจารย์
อย่างปีที่ชง 100% คือปีฉลูเนี่ยเหตุเสียก็จะเยอะเช่นสุขภาพร่างกายก็เป็นไปได้นะการเงินการทองก็เป็นไปได้นะคะ
อืม อืม
อืม
อืม
บางคนเนี่ยมีเรื่องคดีความ
ค่ะ
นะบางคนเนี่ยมีญาติเสียญาติผู้ใหญ่ล้มหายตายจากแบบกระทันหัน
ค่ะ
อะไรประมาณนี้ยกตัวอย่างนะแต่มันไม่หมายความว่าจะเกิดขึ้นกับคนที่เกิดในปีฉลูทุกๆคนไป
อื
นะคะ
ม
ส่วนคนที่เป็นปีร่วมนะคะคือปีร่วมที่เป็นลักษณะของปีร่วมชงเนี่ยขอพูดถึงก่อนเลยคือ
ค่ะ
อย่างลักษณะของคนที่เป็นปีจอนะ
อืม
อย่างคนที่เกิดในปีจอหรืออะไรพวกนี้เนี่ยนะคะที่เป็นชงร่วมปีจอก็ดีปีมะโรงก็ดีอันนี้เนี่ยก็คือจะส่งผลเขาเรียกว่าเป็นผลชงที่มาจากในเรื่องของวิบากแรงกรรม
อืม อ๋อ
นะเช่น
อ๋อ
เป็นช่วงปีที่เราอาจจะทำบุญน้อยไปอะไรไปเนี่ยไอ้ผลกรรมที่ทำไว้มันก็เลยจะมาทวงในช่วงเดือนนี้เขาเรียกเหมือนเป็นช่วงดวงตก
อืม อ่า อืม
อ๋อ
ดวงตกแต่ดอกเบี้ยขึ้น
อืม
นะเขาก็จะเข้ามาหาคนที่เกิดในนักษัตริย์ที่เป็นชงร่วมแบบนี้
อืม
ซะส่วนใหญ่แต่เมื่อกี้บอกแล้วว่าปีมะแม
อืม ฮะ
มะแมก็ต้องชงตัวเองด้วย
อืมแพะ
ใช่
เอาคำแบบง่ายๆเลยนะเอาแบบไทยเข้าใจจีนเข้าใจเลยนะ
ค่ะ
มะแมแพะชงตัวเอง
อืม
นั่นหมายความว่า คนปีมะแมหาเรื่องใส่ตัว
โอ
อ๋อทำตัว้เองอืม
ใช่ความหมายมันคือแบบนี้
หน้าตาใส่อารมณ์มากเลยว่าทำตัวเองเนี่ยฮะ
เดี๋ยว inner กับใครหรือเปล่าเนี่ย
ไม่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 ได้อินกับใคร
เขาเรียกว่าหาเรื่องใส่ตัวเช่นเรื่องไม่ควรพูดก็พูด
อ๋อ
เรื่องไม่ควรทำก็ทำเรื่องไม่ควรตัดสินใจก็ตัดสินใจ
อืม
ค่ะ
อันนี้เขาเรียกว่าชงตัวเองชงเองคือ
ค่ะ อืม
ชงปะทะกับปีนักษัตริย์ตัวเอง
อืม
แต่ข้อดีมันมีด้วยนะมันมีนัยยะแฝงอยู่ว่า คนที่เกิดปีชงนะคะแล้วเป็นปีเดียวกันกับนักษัตริย์ของปีชงนั้นๆอย่างปีนี้
ค่ะ
ค่ะ
เป็นปีมะแม่แล้วเราเกิดมะแม่ไม่ได้หมายความว่าจะเลวร้ายแบบ 100% เพราะมันไม่ใช่ชงเต็ม
อืม
2เป็นชงที่มาปะทะตัวเองมีตัวเตือนแต่ข้อดีคือ คนที่เป็นปีปะทะตัวเองนั้นจะเป็นปีที่เทพเจ้าไทยสวยเอี้ย
อืม
เสด็จมาประทับอยู่บนศีรษะตัวเอง
อ
นั่นหืมายความว่าคนที่เกิดในปีเดียวกับนักษัตริย์ที่ชงนั้นต้องใช้ชีวิตและใช้ความคิดการตัดสินใจที่ระมัดระวังรอบคอบมากกว่าปกติขึ้นไปอีก
ม ค่ะ
เพราะถ้าเกิดว่าคุณผลีผลามเลินเล่อใจร้อนอารมณ์ร้ายไม่ควบคุมสติไม่มีสมาธิตัดสินใจอะไรก็ตามอาศัยมีอารมณ์มีโทสะอย่างเดียวนักษัตริย์หรือว่าเทพเจ้าที่ประทับอยู่บนศีรษะเราเนี่ยจะเกิดการสั่นคลอนไม่มั่นคง
อืม อืมอืม ค่ะ
เรื่องก็เลยจะถึงตัวเองนี่มันเป็นลักษณะ
อ๋
อืม
นี้นี่คือเป็นเรื่องตามความเชื่อ
อ แต่ถ้าเผื่อทำดีเนี่ยท่านก็จะส่งเสริม
อืม
ถูกต้องเพราะฉะนั้นถ้าดีเนี่ยคือต้องบอกว่าเป็นปีที่ชงตัวเองเนี่ยคือชงแล้วให้ตัวเองเนี่ยดีโดดเด่นไปเลยก็ได้
อ
อ๋อ
ื
เป็นอย่างนี้คราวนี้มาพูดถึงเรื่องของพวกชงร่วมอย่างที่บอกไปเมื่อสักครู่นี้ก็คือที่มีมะโรงแล้วก็มีจอด้วย
ม ค่ะ ค่ะค่ะ
นี่
ก็อย่างที่บอกว่ามันจะเป็นเรื่องของ ผลเสียหรือว่าผลข้างเคียงที่มาจากเรื่องของกรรม
ค่ะ
อืม
นะเพราะฉะนั้นใครที่ทำอะไรไว้นะคะช่วงนี้ยิ่งต้องรู้ตัวยิ่งต้องระมัดระวังการกระทำความคิดคำพูดของตัวเองให้มากกว่าปกติ
ค่ะ
กรรมเรามันลบไม่ได้นะคะแต่ว่าเราทำบุญเข้าไปเนี่ยอย่างน้อยสุดเนี่ยมันก็ได้เหมือนเป็นตัวแบ่งเบา
อืม
คราวนี้มาพูดถึง แล้วชงเนี่ยชงร่วมก็ดีชงตรงก็ดีทำยังไงนะคะอันดับแรกเลยนะคะยกตัวอย่างนะคะก็จริงๆแล้วไม่อยากยกตัวอย่างแต่ก็จะขอยกตัวอย่างนะคะคือพอรู้ตัวว่าชงปุ๊บปีใหม่มาไหว้เลย
ค่ะ อืมอืม ทำไม โอ้นี่ไหว้ตั้งแต่ปี57เลยนะปลายปี
เออ
เป็น
นี่รีบไปไหม
ได้ผลไหม
รีบไปไหม
เป็นเยอะละอันนี้เป็นเยอะละคือต้องบอกอย่างนี้ค่ะคุณผู้ชมคะ
ค่ะ
การแก้ชงที่สมบูรณ์แบบควรแก้หลังจากวันตรุษจีนจะดีที่สุด
อ๋อ
อย่างปีนี้เนี่ยตรงกับวันที่19ใช่ไหม
อืมอืม
ค่ะ
ควรแก้หลังตรุษจีนเพราะอะไรหนึ่งคนจีนเนี่ยเขามีความเชื่อว่าก่อนวันไหว้หรือวันตรุษจีนเนี่ยก็จะต้องมีการส่งเทพเจ้า
ค่ะ
คือเพิ่งเกิดขึ้นเมื่อประมาณสักสัปดาห์ที่แล้วเนี่ยวันพฤหัสนะคะมีการส่งเทพเจ้าไปแล้วปุ๊บพอวันไหว้จริงปุ๊บก็ต้องส่งเทพเจ้าต่างๆที่ยังอยู่เช่นเทพเจ้าไทยสวยเอี๊ยะ
ค่ะ
ค่ะ
ซึ่งเป็นเทพเจ้าที่คุ้มครองดวงชะตาเนี่ยแหละเสด็จกลับขึ้นไปบนสวรรค์ก่อน
อืม อืม
แล้วเป็นเทพเจ้าไทยสวยเอี๊ยะของปีมะเมีย
อ
คือปี 57ที่ผ่านมาเป็นปีม้า
ื ม ค่ะ
ท่านก็เสด็จกลับขึ้นไปหลังจากนั้นปุ๊บเวลาที่เป็นวันไหว้รับเสด็จเจ้าก็คือจะเป็นไทยสวยเอี๊ยะของปีมะแม
แม่ อ๋อ
อ๋อต้องส่งองค์เดิมขึ้นไปก่อนแล้วเดี๋ยวองค์ใหม่จะลงมา
โอ้โอ้โอ้
ถูกเพราะว่าเขามีทั้งหมดเนี่ยมีประมาณ แต่ละนักษัตริย์เนี่ยแต่ละพระองค์เนี่ยก็จะคุ้มครองดวงตาตามนักษัตริย์ที่แตกต่างกันไป
ค่ะ
นะคะเพราะฉะนั้นเมื่อคุณไหว้หลังตรุษจีนนะคะนั่นจะหมายถึงว่าได้มีการไหว้รับอัญเชิญเสด็จองค์ไท้สวยเอี๊ยะของปีมะแมลงมาแล้ว
อืม
แล้วเราถึงไปไหว้แก้ชงเพื่อที่จะได้ฝากดวงชะตาของตัวเองไว้กับไท้สวยเอี๊ยะปีมะแม
อ่า
ค่ะ
แบบนี้
แล้วพวกที่ไปชิงไหว้กันมาตั้งแต่ปีที่แล้ว
อืมอืมอืม เออ ยังไงอะอาจารย์
ก็คิดซะว่าพรีวิวชงแล้วกัน
โอเคไปซ้อม
คือ
ก่อน
ซ้อมก่อนว่าอ๋อเขาไหว้ยังไงปัดตัวยังไงอะไรอย่าง
ซ้อมใหญ่
อ่ะถ้า
นี้
อืมอืมอืม
งั้นต้องทำอีกที
หลังตรุษจีน
ถูกต้อง นี่เลยนะคะที่เราอยู่ตรงหน้านี้นะคะนี่คืออุปกรณ์ในการแก้ชงนะคะมีกระดาษทองมีธงมีหลายอย่างมีเทียนมีธูปสารพัดเลยอันนี้เนี่ยจะเป็นเขาเรียกว่าเป็นชุดการแก้ชงแบบมาตรฐาน
ค่ะ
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 นะคะซึ่งตรงนี้เนี่ยไม่ว่าคุณจะไปวัดจีนที่ไหนนะคะหรือวัดจีนที่เขานิยมไปกันส่วนใหญ่เนี่ย3อันดับแรกที่เขานิยมไปเลยนะ
ค่ะ
คือ1วัดมังกรกมลาวาส
อ่าเล่งเนยยี่อืม
หรือวัดเล่งเน่ยี่เยาวราช
อ่า
นะวัดที่2คือเล่งเน่ยี่2หรือเล่งเน่ยี่บางบัวทอง
อืมค่ะ
แล้ววัดที่3อันนี้ recommend
อืม
บอกเลย
ที่
ได้มากับตัว
อ่า
เจอมากับตา
อืม
วัดเล่งฮกยี่ฉะเชิงเทรา
อ๋
โอ้
ที่เนี่ยบอกเลยเทพเจ้าไทสุเอสศักดิ์สิทธิ์มาก
อ
ว้า
อืม
ๆนะเป็นเทคนิคนะคะเผื่อใครสะดวกตรงไหนจริงๆแล้วไปได้หมดแหละทุกที่ก็ถ้าเรามีความเชื่อมั่นความศรัทธาก็ศักดิ์สิทธิ์ทั้งหมด
ค่ะ อืมอืมอืม
เล่งหกยี่
นะคะ แต่ในการไปแก้ชงเนี่ยนะคะนอกจากที่เราจะนำเข้าของสิ่งเหล่านี้ที่เป็นชุดไหว้เนี่ย
อืม
ไปไหว้นะคะเพื่อถวายต่อองค์เทพเจ้าไท้สวยเอียะแล้วนะคะ
ค่ะ
เราก็จะมีการเขียน
อืมอืม
ดวงชะตาเพื่อฝากเทพเจ้าไว้
อืม
นะคะโดยการเขียนชื่อนามสกุลวันเดือนปีเกิดเวลาฟากตกฟากอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ อืมอืม
นะคะ บางคนเนี่ยถ้าหากว่าไม่สามารถที่จะจำได้ในเรื่องของเวลาเกิดหรืออะไรก็ตามวันเกิดไม่แน่นอนไม่ตรงกับบัตรประชาชนอะไรเนี้ยเขามีวิธีด้วยนะ
อืม
ถ้าคุณจำไม่ได้ให้ใส่คำว่าดี
โอ้
อ๋อ
ไม่ต้องไปมั่วเลขนะ
ไม่ต้องไปมั่วเวลาเกิดเวลาดี
อืมอืมอืม อ่า
อ๋อเออ
อ่า
วันอะไรวันดี
ดีเออ
เออ
เขามีวิธีการเป็นเคล็ดแบบนี้ด้วย
อืมอืมโอ้เขียนไปเลย
นะ ใช่นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยเมื่อเราไปแก้เสร็จปุ๊บเราก็จะมีการไหว้พอเราไหว้ถวายของกล่าวเทพเจ้าไท้ส่วยเอี๊ยะเสร็จแล้วปั๊บ ใบที่เราเขียนดวงชะตาเนี่ยเขาจะต้องนำมาปัดตัว
โอ้
ค่ะ
ไอ้อันนี้
มา
นำมาปัดตัว
ดวง
ปัดปัดงี้
ซะก่อนนี่อย่างนี้อย่างนี้อ่ะวันนั้นเขาให้ปัดกี่รอบ 12หรือ13
อย่างนี้เลย จำไม่ได้เขาค่อยๆยืนบอกแล้วเราก็ทำตามไป
โอ้ย
สติไม่มี
ขอความกรุณาไปทำใหม่เถอะนะ
ไหวไหมเออ
ไปทำใหม่
ต้อง
ขอ
เถอะ
ทำใหม่ต้องทำใหม่
วิธีการที่ถูกต้องให้ปาจรีเลย
โอเคนะคะต้องบอกอย่างนี้ว่ากระดาษแบบนี้นะคะที่เขาจะให้มานะคะอันนี้คือให้เราใส่ข้อมูลนะเกี่ยวกับตัวตนเรานะ
อ่า
ค่ะ
ค่ะ
เช่นสมมติใส่ปัจจรีสวนเรียบร้อยปุ๊บพอเราถวายของเสร็จนะคะวิธีการปัดตัวนะคะ
เออ
จริงๆแล้วมันอาจจะมีหลายๆเทคนิคแต่ว่าเอาอันนี้เป็นแนวที่ต้องทำแล้วกันเนาะ
ค่ะ
อ่า
ให้เราปัดตัวนะคะตั้งแต่ศีรษะลงมานะคะปัดตัวลงไปเลยเช่นนะ
อ๋อ
อ๋อ
เช่น
อ่าฮะ
ขอให้ข้าพเจ้า จงหมดทุกข์หมดโศกหมดโรคหมดภัยในเดือนที่หนึ่งฟึ้ง
อื
อ๋อ
ม
ขอให้พระเจ้าหมดทุกข์หมดโศกหมดโรคหมดภัยในเดือนที่สองแฟงอันนี้เทคนิคพี่
อ่า
ไล่เป็นเดือนไปเลย
อืมอืมอืม
เออ
ปกติเราใช้12เดือนใช่ไหม
ค่ะ
ค่ะ
ใช้ไป13เลย
เอาแล้วเดือนที่ 10
บวกอะไรเข้าไปอาจารย์
แถมไปของปีหน้าด้วย
อ๋
โอ้
ของต้นปี
อเออเออเผื่อ
เออใช่ใช่ใช่
แถมไป
ไว้เลย
ใช่
ด้วยแต่ถ้ารู้สึกว่าอุ้ยไม่เอาเราอยากมีชีวิตที่ทนทุกข์ทรมานมากงั้นก็ปัดสัก6รอบก็พอ
อืมอืม เออเอออะไรอย่างงี้
ที่เหลืออีก6-7 เดือนนี้เอาเก็บไว้ลุ้นบ้าง
เออไปลุ้นเอาอะไรอย่างงี้
ไม่ควรนะควรปัดไปเลยนะ
เออ
แล้วจริงๆแล้วเนี่ยอันนี้เมื่อกี้คำพูดเนี่ยเราอาจจะแบบกระชั้นชิดเดี๋ยวเรียบเรียงให้ใหม่นะเอางี้
อืม
เคราะห์ร้ายจงหมดไปขอให้ข้าพเจ้าโชคดีในเดือนที่หนึ่งฟึ้งนี่เคราะห์ร้ายทั้งหมดจงหมดไปขอให้ข้าพเจ้าโชคดีในเดือนที่สอง
อืม ปึ้
เออ
ปัดไปเลย12 รอบจากหัว
ง อ่า
เพราะร้ายจงหมด
จดเท้า
จรดเท้าเลย
ไปให้ข้าพเจ้าจงโชคดี
อ่า
ใช่แล้วขอให้มีสิ่งดีๆเข้ามาในเดือนที่หนึ่ง
นะคะ
ไล่ไปเลยแบบนี้ทั้งหมด13ครั้ง
ค่ะ
เผื่อไป
นะคะ
เผื่อปีหน้าไปเลย
ถึงปีหน้าไปเลย
ถูกต้องเผื่อไว้
นะคะ
อ๋อ
ด้วยนะ
ค่ะทำเสร็จแล้วแก้ชงได้เลยไหม
ทำเสร็จแล้วบอกให้เลยว่า50-50เลยล่ะ
ค่ะอืมอืม
ไอ้ที่มันหนักหนานะมันจะ 50-50เลยนะคะอันนี้เป็นในวิถีทางหนึ่งของในแบบของธรรมเนียมคนจีน
อืม อืม ค่ะ
แต่เอ๊ะถ้าเราเป็นลูกครึ่ง
อืมอืมอืม
ไม่ถนัดไม่สันทัดไม่ได้ซึมซับในเรื่องของประเพณีจีน
อืม
ต้องแก้ไหม
อืมอืม
บอกอย่างนี้นะถ้าไม่ได้ขัดแย้งในเรื่องของพิธีกรรมอะไรมากมาย
อืม
แก้ชงเถอะค่ะ
ก็ไปทำซ้าย
มันไม่ได้เสียหายอะไร
อืม
อืม
แล้วมันเห็นมาเยอะแล้วไอ้ประเภทที่ว่าไม่แก้ไม่แก้แล้วมันพอมันมีเหตุเนี่ยไอ้การแก้เหตุเนี่ยยากกว่าการไปแก้ชงอีก
ค่ะ อืม อื
เข้าใจไหม
มอืมอืมอืม
เพื่อความสบายใจแล้วก็จะได้เตือนตัวเองให้มีสติด้วย
ถูก
ค่ะ
นี่แหละมันเป็นกุศโลบายคือพอได้ทำมันทำให้เราระวังชีวิต
อืม ค่ะ
นะไปถามถ้าเป็นในแบบลูกครึ่งเมื่อกี้ที่บอกทำวิธีอื่นได้ไหมคะได้
อืมอืม
อืม
ยังไงฮะ
ทำอะไรล่ะ การให้ทานหรือปล่อยชีวิตสัตว์ได้หมดเลย
อืมอืม
นะ
ใช่
ทำบุญทำทาน
ปล่อยชีวิตวัวโคกระบือนะปลาเปอร์บริจาคโลหิต
อ่าอืม
อืม
ได้ไหมได้นะทำได้หมดเลยและสุดท้าย
อืม อืม
ถ้าเป็นพุทธศาสนิกชนแบบ 100% แต่ยังมีความเชื่อในเรื่องชง
อืม
พาตัวเองไปที่ที่ดีไปในฮวงจุ้ยที่ดีคือไปไหว้พระเก้าวัดซะ
อืม อ๋อทำบุญ
ถูกต้อง
ค่ะ
อะไรแบบนี้นะแต่ว่าแก้ชงได้อย่างมากก็คือ50
จบ ง่ายเลย
ค่ะ
ถูกต้อง
50ไม่ได้ถึง 100%
ส่วนอีก 50ถ้าเผื่อเกิดอะไรขึ้นก็ปล่อยวางนะคะ
ถูกต้อง ค่ะถูกต้อง
ทำบุญเยอะ
ทั้งหมดทั้งมวลแล้วคือจะชงหรือไม่ชงใช้ชีวิตอย่างมีสติค่ะแล้วความผิดพลาดในชีวิตก็จะไม่มีหรือลดลงค่ะ
ๆค่ะ
ค่ะวันนี้ขอบคุณเดอะวังด้วยนะคะ
นะคะ
ขอบคุณมากค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบพระคุณอาจารย์
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ